จากอกหักกับรักร้ายๆสู่รักใหม่หัวใจวาวุ่นอีกรอบสวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเรื่องราวความรักของวัยรุ่นยะลากันนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าเพิ่งอกหักได้ไม่นานก็ move on ไปคนใหม่แล้วนะครับก็ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะเริ่มกันที่รักร้ายๆก่อนเลยนะครับก่อนหน้านี้ลามีน ยามาลก็ได้มีข่าวคบหากับอเล็กปาดิยานะครับซึ่งตามการรายงานเนี่ยก่อนเริ่มศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็มีรายงานว่าปาดิยาเนี่ยได้ ดี เอ็ม ไปหายามาลเพื่อชวนยามาลไปออกเดทนะครับเนื่องจากยามาลก็ทั้งเตะบอลทั้งเรียนด้วยนะก็ไม่มีเวลาที่จะไปชวนเธอออกเดทก่อนนะครับและในช่วงที่แข่งยูโรยามาลก็ชวนเธอมาชมมาเชียร์เขาเตะบอลแหละครับซึ่งยามาลก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับและในช่วงที่อาจฉลองแชมป์อะไรเงี้ยก็มีภาพออกมาเป็นภาพคู่ระหว่างยามาลกับปาดิยานะครับก็กลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์เลยครับซึ่งผู้คนก็ตามไปส่องผู้หญิงคนนี้เนาะและปรากฏว่าเธอก็เป็นดาว TikTok ด้วยนะครับจึงทำให้ยอดฟอลใน TikTok เธอเนี่ยเพิ่มขึ้นพรวดพรวดพรวดทะลุล้านภายในไม่กี่วันอ่ายอดตามใน ไอ จี ด้วยและหลังจากจบศึกยูโรนะครับยามาลก็ได้ชวนปาดิยาไปเที่ยวกรีซโดยที่ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าว่าหลังจากนั้นยามาลกลับจับได้ว่าเธอแอบไปแบบนั่งตักผู้ชายคนหนึ่งในขณะที่ไลฟ์สดลง ไอ จี นะครับขณะที่ผู้ชายกำลังแพนกล้องไปให้เห็นว่าเธอกำลังนั่งตักเขาอยู่เนี่ยเธอเห็นปุ๊บก็ปัดโทรศัพท์ทิ้งเลยครับและหลังจากนั้นก็มีผู้คนพบเห็นว่ายามาลเนี่ยเดินทางกลับสเปนคนเดียวนะครับโดยที่ทิ้งเธอไว้ที่กรีซนะครับให้เสวยสุขต่อล่าสุดฝ่ายหญิงก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่ากำลังคบหาดูใจกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่โดยเธอก็ได้โพสต์ว่าได้โปรดเลิกถามฉันสักทีว่าลามีนกับฉันคบกันอยู่หรือเปล่าฉันเคยตอบคำถามนี้ไปแล้วเขากับฉันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ยังเด็กเราไม่เคยคบกันเลยและฉันมีแฟนหนุ่มอยู่แล้วด้วยได้โปรดให้ความเคารพเรื่องนั้นหน่อยและนั่นก็คือคำแถลงจากเธอนะครับคือฝั่งเธอเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยเธอกับยามาลเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันโอ้โหแล้วภาพนี้มันคืออะไรแล้วนี่ล่ะนี่ด้วยโอ้โหก็นั่นแหละครับแล้วสื่อยังเผยนะครับว่าที่ยามาลชวนเธอไปเที่ยวกรีซเนี่ยเอายามาลเปย์ไปถึง ห้าหมื่น ยูโรนะครับหรือกับสองล้านกว่าบาทนะครับอ่ะก็ยามาลบอกให้เธอหมดแล้วทั้งใจนี้ซึ่งล่าสุดนะครับยามาลก็ได้กด unfollow ฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นอันว่ายุติความสัมพันธ์รักร้ายๆของวัยรุ่นยะลาคนนี้ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งแฟนๆชาวไทยก็ต่างคอมเมนต์แบบแสดงความเป็นห่วงเขานะว่ากับยะลาบ้านเราเถอะหรือสาวๆปักใต้เนี่ยสวยๆเยอะแยะน้องเบ้ากลับใต้เลยน้องเบ้า <laughs> อะไรเงี้ย เออก็ปั่นกันไปเนาะซึ่งล่าสุดทุกคนก็หมดห่วงได้นะครับพอยามาลก็ได้ไปพักอกพักใจกับเพื่อนซีอย่างนิโก้วิลเลียมนะครับซึ่งจากที่มีการเผยแพร่ภาพก็มีสาวๆลายล้อมนะครับก็ไม่ธรรมดาจริงๆน้องบ้าวซึ่งล่าสุดเขาก็มีข่าวลือกับคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนแรกผมว่าจะไม่เอามานะมันเป็นแค่ข่าวลือแต่ล่าสุดมันมีภาพออกมาด้วยนะครับก็ชัดเจนครับก็เลยเอามาเนาะและมีคนดูของผมก็ inbox เข้ามานะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยนะครับอยากรู้ซึ่งล่าสุดก็มีการเผยแพร่ภาพนี้ออกมาแล้วครับ มันแตะเนื้อต้องตัวกันแล้วนี่ ซึ่งผู้หญิงที่อยู่ข้างกายลามีน ยามาล เธอชื่อว่าอลิสาซึ่งบอกไว้เลยครับว่า โอ้กว่าเดิมมากๆเลยนะครับ ทั้งคู่ก็ติดตามกันบน Instagram เรียบร้อยนะครับ ร้ายจริงๆ ก็เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในวัยวาวุ่นเนาะวาวุ่นได้นะครับ แต่อย่าลืมกลับมาเตะบอลด้วยซีซั่นหน้าเนี่ยต้องหวังพึ่งน้องบาวแล้วนะอ่าข่าวๆประมาณนั้นนะครับ แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องราววุ่นๆของลามีน ยามาล ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน